สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันให้ดีมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอะตอม มันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันมากขึ้นนะครับ ผมขอกล่าวถึงความสำคัญของบทเรียนนี้กันก่อนครับ แก๊สของอะตอมของธาตุชนิดหนึ่งในหลอดสุญญากาศ เมื่อถูกทำให้ร้อนจะแผ่รังสีออกมาโดยมีความยาวคลื่นเฉพาะค่า การให้แสงจากแก๊สร้อน ผ่านเกรตติ้งและวัดมุมเซตาที่เส้นสเปกตรัมเบี่ยงเบนไปจากแนวเส้นตรง โดยใช้หลักตรีโกณมิติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จะหาความยาวคลื่นของการเปลี่ยนระดับพลังงานในอะตอมของธาตุนั้นได้ จากสูตร n lambda เท่ากับ d sin เซตาโดย n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเส้นสเปกตรัมนั้นเป็นลำดับแรกจากแนวตรง n เท่ากับ หนึ่ง และ d เป็นส่วนกลับของจำนวนเส้นต่อนิ้วของเกรตติ้ง เอาเป็นว่าเฉลยเลยนะกันนะครับ ในบทเรียนนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับการหาความยาวคลื่นของแสงโซเดียมนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วครับมิสเตอร์กราฟีน เรื่องราวที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่องการหาความยาวคลื่นของแสงโซเดียมนั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนตอนนี้กันก่อนครับ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจว่าแสงโซเดียมจากหลอดสุญญากาศ สามารถเลี้ยวเบนผ่านเกรตติ้งได้ สอง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจว่าเส้นสเปกตรัมที่ไม่เลี้ยวเบนผ่านเกรตติ้งของแสงโซเดียม อยู่ในแนวตรงหรือแนวศูนย์กลางมีเพียงเส้นเดียว สาม เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจว่าเส้นสเปกตรัมที่เลี้ยวเบนผ่านเกรตติ้งของแสงโซเดียมมีได้หลายอันดับหลายเส้น ซ้ายขวาสมมาตรกันเทียบกับเส้นที่แนวศูนย์กลาง สี่ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจในการหาความยาวคลื่นของแสงโซเดียมจากเส้นสเปกตรัมอันดับที่หนึ่งของการเลี้ยวเบน เอาละครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการแผ่รังสีของแก๊สของธาตุชนิดหนึ่งในหลอดสุญญากาศกันนะครับ เมื่อยังไม่ได้รับพลังงาน อิเล็กตรอนในอะตอมของแก๊สในหลอดสุญญากาศจะอยู่ในสถานะพื้น เมื่อหลอดสุญญากาศที่บรรจุแก๊สได้รับพลังงานศักย์ไฟฟ้า พลังงานที่ได้ได้ถ่ายโอนมาสู่อิเล็กตรอนอะตอมในที่สุด ทำให้อิเล็กตรอนอยู่ในสถานะกระตุ้น ต่อมาอิเล็กตรอนในสถานะกระตุ้นคายพลังงานโฟตอนออกมา เพื่อกลับสู่สถานะพื้น พลังงานโฟตอนที่ออกมาเป็นรังสีที่อาจอยู่ในช่วงสเปกตรัมที่ตามองเห็น และเป็นแบบเฉพาะค่า คือเป็นค่าค่าเดียวอย่างแท้จริง
ครับ ตอนนี้เราทราบเรื่องแสงที่ให้ความยาวคลื่นค่าเดียวแล้วนะครับ แต่เราจะไปหาความยาวคลื่นของมันได้อย่างไรล่ะครับ
คืออย่างนี้นะครับ จากทฤษฎีการเลี้ยวเบนของแสง ถ้าให้แสงผ่านเกรตติ้ง แสงที่ทะลุผ่านจะเบี่ยงเบนออกจากแนวตรง แสงที่เบี่ยงเบนออกจากแนวตรงอย่างนี้ เรียกว่าแสงเกิดการเลี้ยวเบน ถ้าให้เส้นของเกรตติ้งอยู่ในแนวดิ่ง แสงที่เลี้ยวเบนจะปรากฏบนฉาก มีสมมาตรซ้ายขวาเทียบกับแนวศูนย์กลาง ถ้าทีต้าเป็นมุมที่แถบสว่างลำดับที่ n เบี่ยงเบนไปจากแนวศูนย์กลาง จะได้ว่าความยาวคลื่นของแสงแลมดาหาได้จากสมการ n แลมดาเท่ากับ d sin ทีตาเมื่อ n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม และต่อต่อไป และ d เป็นส่วนกลับของจำนวนเส้นต่อนิ้วของเกรตติ้ง ในกรณีอย่างง่ายที่สุด n เท่ากับ หนึ่ง แถบสว่างที่ หนึ่ง ซ้ายขวา มีความเข้มที่สุดรองจากแถบสว่างที่แนวศูนย์กลาง นั่นคือแลมดาเท่ากับ d sin ทีตาโดยที่ d เป็นตัวเลขที่รู้ค่า ขณะที่ทีตาสามารถวัดได้จากการทดลอง
แล้วเราจะทำการทดลองอย่างไรล่ะครับ
ก่อนอื่นเราแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ก่อนครับ นี่คือหลอดแสงโซเดียม นี่คือเกรตติ้ง
เกรตติ้งที่คุณครูบอกว่ามีขีดขนานกันมากมายน่ะหรือครับ
ใช่แล้วครับ มิสเตอร์กราฟีน ลองอ่านจำนวนเส้นต่อนิ้วให้ครูฟังหน่อยสิครับ
มันเขียนว่า ห้าพันสามร้อย เส้นต่อนิ้วครับ แล้วนี่อะไรล่ะครับ
นี่คือสเปกโทรมิเตอร์ครับ ที่จริงมันใช้วัดมุมเลี้ยวเบนของแสงครับ กรณีของเราจะใช้ช่วยทำแถบแสง ลำเลียงแสง ยึดเกรตติ้งให้เราครับ ส่วนหน้าของสเปกโทรมิเตอร์เรียกว่าคอลลิเมเตอร์ หน้าคอลลิเมเตอร์มีช่องแคบในแนวดิ่ง ที่ยอมให้แสงผ่านเข้ามาได้ คอลลิเมเตอร์จะช่วยลำเลียงแสงตรงเข้ามายังที่ตรงนี้ครับ ที่ที่เกรตติ้งอยู่ครับ แล้วยึดเกรตติ้งที่ตรงนี้ครับ ถัดไปเป็นกล้องส่องของสเปกโทรมิเตอร์ เราใช้ส่องหาแถบสว่างตรงกลาง แถบสว่างที่หนึ่งซ้ายขวา แถบสว่างที่สองซ้ายขวา และแถบสว่างต่อต่อไป เวลาหาแถบสว่างที่ต้องการได้แล้ว เราก็มาอ่านมุมกันที่ตรงนี้ครับ นี่เป็นสเกลมุม และสเกลเวอร์เนียร์ของมุมครับ
แต่ว่าเราจะพยายามหามุมจากทางเรขาคณิตและตรีโกณมิติไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องแล้วครับมิสเตอร์กราฟีน กรณีของเราก็คือใช้สเปกโทรมิเตอร์ช่วยทำแถบแสง ลำเลียงแสง ยึดเกรตติ้งให้เราครับ คราวนี้เรามาดูที่ฉากและเกรตติ้งเพื่อดูผลทางเรขาคณิตและตรีโกณมิติกันนะครับ ทีต้าเป็นมุมของแถบสว่างของการเลี้ยวเบนที่หนึ่งที่วัดออกจากแนวตรง D เป็นระยะทางจากเกรตติ้งถึงแถบสว่างที่แนวศูนย์กลางบนฉากนั้น และ x เป็นระยะทางบนฉากจากแถบสว่างที่แนวศูนย์กลางถึงแถบสว่างของการเลี้ยวเบนที่หนึ่งนั้น ดังนั้นทางตรีโกณมิติจะบอกเราว่าแทนทีต้าเท่ากับ x ส่วน d โดยการวัดระยะทาง d และ x จะหาได้ว่าทีต้าเท่ากับเท่าไหร่ มิสเตอร์กราฟีนครับ ช่วยครูวัดระยะทาง d และ x หน่อยครับ
ได้ครับคุณครู ระยะทาง d เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ เซนติเมตร ระยะทาง x เท่ากับ สิบสองจุดสาม เซนติเมตรครับ
เมื่อเราได้ตัวเลขของ x และ d แล้ว เราก็นำมาหามุมดังนี้ครับ x เท่ากับ สิบสองจุดสาม เซนติเมตร d เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ เซนติเมตร แทนทีต้าเท่ากับ x ส่วน d เท่ากับ สิบสองจุดสาม เซนติเมตร หารด้วย หนึ่งร้อยจุดศูนย์ เซนติเมตร เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ทีต้าเท่ากับ อาร์คแทน วงเล็บเปิด ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม วงเล็บปิด เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง องศา ได้มุมประมาณ เจ็ด องศาครับ แต่แลมดาเท่ากับ d ไซน์ทีตาเมื่อ d เท่ากับ หนึ่ง ส่วนจำนวนเส้นต่อนิ้ว ในกรณีนี้เกรตติ้งของเรามี ห้าพันสามร้อย เส้นต่อนิ้ว d เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ห้าพันสามร้อย ต่อนิ้ว เท่ากับ หนึ่ง นิ้วต่อ ห้าพันสามร้อย เท่ากับ สองจุดห้าสี่ คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตร หารด้วย ห้าพันสามร้อย เท่ากับ สี่จุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก เมตร แทน d เท่ากับ สี่จุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก เมตร และทีต้าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง องศา ลงไปในแลมดาเท่ากับ d ไซน์ทีต้าจะได้แลมดาเท่ากับ d ไซน์ทีต้าเท่ากับวงเล็บเปิด สี่จุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหก เมตร วงเล็บปิด คูณไซน์วงเล็บเปิด เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วงเล็บปิด เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า เมตร เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบห้า นาโนเมตร นั่นคือความยาวของแสงโซเดียมจะประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า นาโนเมตรครับ
และค่าที่แท้จริงของความยาวคลื่นของแสงโซเดียมจะเป็นเท่าไหร่ครับ
ค่ามาตรฐานของความยาวคลื่นของแสงโซเดียมจะเป็น ห้าร้อยแปดสิบเก้า นาโนเมตรครับ
โอ้โห ยอดเลยครับคุณครู เกือบเท่ากันเลยครับ
ใช่แล้วล่ะครับ และนี่ก็คือหลักการหาความยาวคลื่นของแสงโซเดียมนั่นเอง เอาละครูก็หวังว่านักเรียนจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันได้ไม่ยากนะครับ มันเรียนรู้ไว้มากๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งขึ้นเอง และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ